อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ เรามาพบกันอีกคลิปนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรอ่าเฮงๆนะคะ สูตรสิบหน่วยบนเช่นกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะอ่าที่วิธีเอามาคำนวณนะคะ แสนหมื่นพันนะคะ แล้วก็บวกห้าคงที่อีกทีนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เอาตัวนี้ค่ะ แสนหมื่นพันนะคะ อ่าที่นี่เรามาบวกกันเลยค่ะ บวกกันนะคะ สองบวกศูนย์บวกห้าบวกห้านะคะ ก็เป็นลงท้ายเลขสองค่ะ สองสามอย่างนี้ค่ะ อ่ะเข้าที่หลักหน่วยนี่ค่ะ แล้วก็ ห้านะคะ ห้าบวกสาม บวกศูนย์ค่ะ บวกห้าอีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลขสามค่ะท่านผู้ชม อ่ะสามสี่ค่ะ นี่เข้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สามกัน ห้าบวกหนึ่งบวกแปดนะคะ อ่า ขออภัยค่ะหนึ่งไม่ได้บวกนะคะ อ่าไม่เป็นไรเอาหนึ่งมาบวกหลังก็แล้วกันนะคะเมื่อกี้ลืมเขียนหนึ่งก่อนนะ แล้วก็บวกห้าอีกทีนะคะท่านผู้ชม บวกห้าอีกทีนะคะ บวกถูกอยู่แล้วแต่ว่าเอาตัวเลขหนึ่งเนี่ยเอามาวางที่หลังก็แล้วอ่าที่อ่าข้างหลังนะท่านผู้ชมนะ อ่าความจริงต้องเอาวางตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะเราก็ต้องบวกเหมือนเหมือนกันนะคะ อ่าที่นี่ตัวที่ ลงท้ายเลขเก้าค่ะท่านผู้ชม เก้าศูนย์ค่ะ มาหลักสิบนะคะ งวดที่สองมาหลักสิบค่ะ อ่ะดูกันงวดที่สี่ค่ะ สี่ บวกสาม บวกสี่นะคะ แล้วก็บวกห้าอีกทีค่ะท่านผู้ชม อ่าสี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะเอาเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งนะคะเอาหนึ่งบวกห้าก็ ลงท้ายเลขหกค่ะ อ่าหกเจ็ดนะคะ อ่ากลับมาหลักหน่วยค่ะ ดูกันต่อ สามบวกหกค่ะ บวกเจ็ดนะคะ อ่า สามบวกหก ก็ลงท้ายด้วยเก้าค่ะ บวกเจ็ดก็เป็นหกนะคะ แล้วบวกห้าอีกทีนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่า หนึ่ง สอง แบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าจะเข้าหลักหน่วยมากกว่านะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอาสี่มาบวกค่ะ สี่บวก สี่บวกเจ็ดค่ะ แล้วบวกห้าอีกทีนะ อ่า เป็นลงท้ายเลขหกค่ะท่านผู้ชม อ่า ลงท้ายเลขหกนะคะ หกเจ็ดค่ะ อ่า ทีนี้ก็เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้จะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม ตามกันต่องวดที่เพิ่งออกไปนะคะ งวดที่เพิ่งออกไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ศูนย์บวกเก้านะคะ แล้วบวกห้าอีกทีนะคะ แล้วก็บวกห้าอีกทีนะคะท่านผู้ชม อ่า ก็ประมาณนี้นะ ก็เป็นลงท้ายเลขเก้าค่ะท่านผู้ชม อ่า เก้าศูนย์ค่ะ งวดที่เพิ่งออกไป มาหลักสิบนะคะ มาหลักสิบ อ่า รู้สึกว่าหลักหน่วยมากกว่านะคะ อ่า ที่นี่เรามาดูงวดที่จะออกกันค่ะ อ่า หนึ่งบวกเก้าบวกเก้านะคะ แล้วก็บวกห้าอีกทีค่ะ อ่า บวกห้าอีกทีนะคะ อ่า เก้าบวก เอ่อ หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์นะคะ เอาเก้ามาบวก ห้าก็ลงท้ายเลขสี่ค่ะท่านผู้ชม อ่า สี่ห้านะคะ เออ เห็นไหมคะ อ่า พี่ช้างคิดว่า สูตรนี้ปังเฮงนะคะ สูตรนี้ต้องทำเงินได้ไม่น้อยนะคะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชมนะ จำไว้นะคะ ที่เขาชนกันแบบนี้ก็มีหลายสูตรเช่นกันนะคะ แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรเฮงๆนะคะท่านผู้ชม ที่พี่ช้างลงไปที่สองตัวมาตัวสองตัวมาตัวเป็นสิบหน่วยบนแบบนี้หลายสูตรแล้วนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าคิดว่าโอ๊ย ไม่ใช่สูตรสูตรคล้ายกันไม่ใช่นะคะ แต่คนละสูตรนะคะ แต่ว่าตัวเลขที่คำนวณลงมานี้เขาคล้ายกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกคลิปนะคะ เอ่อ เรามาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ สามตัว บางทีก็มาสองตัวนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่สามตัวมาตัวนะคะสามตัวมาสองตัวก็มีนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยค่ะอีกคลิปนะคะขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสมมุติว่าท่านผู้ชมนะคะไม่รู้ว่าจะไปเอาสูตรไหนไม่รู้ว่าจะไปเอาตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปหาที่พี่ช้างลงไปสองตัวมาตัวสองตัวมาตัวแบบนั้นเอามาจับคู่กันก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะอ่ะลองเอามาจับคู่กันนะคะมีนะคะท่านผู้ชมก็ลองเข้าไปดูดีๆนะคะมีอ่ะพี่ช้างเอาไว้ตรงไหนล่ะ อืม สองตัวมาตัวนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะมีแปดเก้าเก้าแปดอะไรเนี่ยที่ชนกันนะท่านผู้ชม อ่ะลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะคะเราก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะมานะคะ โอเคนะคะชอบตัวไหนก็เอาแค่ตัวนั้นก็แล้วกันนะคะตามสูตรเท่านั้นนะคะ โอเคก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะอ่ะวิธีการมาของเขาก็จะมาด้านนี้สามครั้งนะคะแล้วก็มาด้านนี้อีกสามครั้งนะคะหรือว่าเขาจะมาแนวนี้อีก ถ้าสมมติเขามาแนวนี้สามครั้งนะก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ อ่ะลองดูสาม เสร็จแล้วนี้ก็สาม อันนี้จะมาอีกสามหรือเปล่า นะ อ่าโซนที่มา หน่วยสองครั้งสิบหนึ่งครั้งหน่วยสามครั้ง นี่มาสิบ อันนี้จะมาหน่วยหรือเปล่า เอ้า รู้สึกว่า หลักหน่วยของเรา ไม่แน่เนาะอาจจะมาหลักสิบก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วแต่ชอบนะคะก็เอาไปกลับตัวบ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ